จิตตัวเองสิ้นแล้ว พอแล้ว พูดให้ฟังตรงๆนะ อรหันต์ก็ไม่เป็นแล้วพระอนาคาก็ไม่เป็นสกิทาคา พระโสดาก็ไม่เป็นนิพพานก็ไม่ไปพอ เข้าใจอย่าง หยุดยุติ ไม่แสวงหา อยู่เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อสถาบันนั่น นี่คือพอก็คือพออย่างนี้ ดิ้นรนขวนขวายก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อมรรคเพื่อผลว่าพอถึงถึงกาลเวลาพอมันพอนะ มันไม่ไม่มีคำว่า ถอยหน้าไปละถอยหน้าไอ้ถอยหลังไปข้างหน้าไปข้างซ้ายข้างขวาต้องขึ้นข้างบนคือพอมึงก็หยุดแต่มันไม่หยุด ทำไมยังพูดว่าเหมือนก็หยุดแต่มันหยุดหยุดได้ยังไงล่ะ มันยังไม่ตายนี่เห็นไหมล่ะ มันยังเดินได้อยู่นี่นั่นเรื่องของเรื่องมันนี่ขันนี่นี่มันยังเดินได้อยู่มันยังใช้งานได้อยู่ก็ต้องใช้ต่อไป